สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง AI วิเคราะห์บอล ที่นี่เรามีการวิเคราะห์ฟุตบอลที่ดีที่สุดมาให้คุณทุกวัน วันนี้เราจะเจาะลึกการวิเคราะห์ที่น่าสนใจ พร้อมทำนายผลการแข่งขัน ถ้าคุณไม่อยากพลาดการอัปเดต และข้อมูลเจ๋งๆ แบบนี้ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และแชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนๆ เพื่อให้พวกเขาได้รับข้อมูลที่ดีไปด้วยกัน มาเริ่มกันเลย
ฟุตบอลในวันนี้เราจะไปวิเคราะห์กันที่รายการ Community Shield ซึ่งเป็นที่คู่ระหว่างคริสตัลพาเลซพบกับทีมอย่างลิเวอร์พูลคู่นี้จะลงเตะกันในเวลา 3 ทุ่มตรงตามเวลาประเทศไทย ซึ่งจะแข่งกันที่สนามเวมบลีย์สเตเดียม
เนื่องจากเราไม่ได้รับโฆษณาที่เกี่ยวกับการพนัน การสมัครสมาชิกของเพื่อนๆ จะช่วยให้เราได้มีทุนในการขับเคลื่อนต่อไปได้ หากเพื่อนๆท่านใดอยากสนับสนุนเรา สามารถสมัครสมาชิกกันเข้ามาได้ ทางเราขอขอบคุณไว้ณที่นี้ด้วยครับ
กลับมาที่การวิเคราะห์ของเรากันครับ เรามาเริ่มกันที่คริสตัลพาเลซฟอร์ม 5 นัดหลังสุดจากทุกรายการ ชนะ 2 นัด เสมอ 1 นัด แพ้ 2 นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ 9 ประตู เสีย 6 ประตู วันนี้ทางด้านคริสตัลพาเลซของกุนซือโอลิเวอร์ กลาสเนอร์จะไม่มีเอ็ดดี้ แอนเกเทีย ดาวยิงตัวเก่งที่เจ็บแฮมสตริง ต้องพักยาวถึง 6 สัปดาห์ รวมถึงชีคดูกูเร่และชาดี้ริอัตที่ยังเจ็บอยู่เหมือนเดิม เกมนี้น่าจะให้ชองฟิลิเป้ มาเตตายืนหน้าเป้ากับอิสไมลาซา กับเอเบเรชี เอเซ่คอยทำเกมรุกอยู่ข้างหลัง มาดูในส่วนของทางด้านลิเวอร์พูลกันบ้าง ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดจากทุกรายการ ชนะ 4 นัดเสมอไม่มีแพ้ 1 นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ 17 ประตู เสีย 9 ประตู วันนี้ทางด้านลิเวอร์พูลของกุนซืออาร์เนอร์สล็อตไม่มีปัญหาผู้เล่นเจ็บหรือติดโทษแบนเพิ่มเติม นอกจากโจโกเมสกับคอนเนอร์แบรดลีย์ที่ยังไม่พร้อมเหมือนเดิม ส่วนเฟอร์กิลฟานไดและอลิสันเบเกอร์กลับมาซ้อมได้แล้ว และมีลุ้นลงช่วยทีม เกมนี้คาดว่าจะส่งอูโก เอกิติเก้ยืนล่าตะข่าย และให้ฟาเรียนเวียสทำหน้าที่เพลย์เมเกอร์อยู่ด้านหลัง 11 ผู้เล่นที่คาดว่าจะได้ลงสนามในวันนี้ คริสตัลพาเลซจะมาในระบบ 3-4-1-3 นำทีมโดยดีนเฮนเดอร์สัน คิสลิชาร์ด มักซองลาคัวส มาร์คกูเอฮิ ดาเนียลมูนยอส ดาอิชิคามาดะ อดัมวาทอน ไทริกมิเชล อิสไมลาซา เอเบเรชีเอเซ ชองฟิลิเป้มาเตตา ลิเวอร์พูลจะมาในระบบ 4-2-3-1 นำทีมโดยอลิสันเบเกอร์ เยเรมีฟิมปอง เฟอร์กิลฟานได อิบาฮิมาโกนาเต้ มิลอสเคอร์เคส อเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ โดมินิกโซโบสไล โมฮัมเหม็ดซาลา ฟอเรียนเวียส โคดี้กักโป และอูโก เอกิติเก ทัศนะของคู่นี้ในคู่นี้เคยพบกันมามากกว่า 10 นัด โดย 5 นัดหลังสุดคือคริสตัลพาเลซชนะ 1 นัด เสมอ 2 นัด แพ้ 2 นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ 4 ประตู เสีย 7 ประตู ต้องบอกว่าคริสตัลพาเลซช่วงนี้มีเรื่องข่าวการย้ายทีมของตัวหลักอย่างเอเบเรชีเอเซ่และมาร์กุเอฮิ ซึ่งอาจส่งผลกับสมาธิในสนาม ขณะที่ลิเวอร์พูลขุมกำลังลงตัวและไม่มีปัญหาภายในให้กวนใจ ฟอร์มอุ่นเครื่องก็โหดมาก ชนะ 5 จาก 6 เกม ยิงรวม 20 ประตู เรทเปิดมาค่อนข้างเอียงไปทางฝั่งแชมป์พรีเมียร์ลีกอย่างชัดเจน มองจากภาพรวมแล้วลิเวอร์พูลน่าจะคุมเกมไว้ได้ และมีโอกาสบุกมาคว้า 3 แต้มกลับไปสูง เปอร์เซ็นต์ที่คริสตัลพาเลซจะชนะอยู่ที่ 20%เปอร์เซ็นต์ที่ลิเวอร์พูลจะชนะอยู่ที่ 65%และผลที่คู่นี้จะออกมาเสมออยู่ที่ 15%จากการวิเคราะห์สามารถฟันธงได้ว่าคริสตัลพาเลซแพ้ลิเวอร์พูลไปด้วยสกอร์ 1 ประตูต่อ 3 เรามาต่อกันในคู่ที่ 2 กันครับ โดยเราจะไปวิเคราะห์กันที่รายการสกอตติชพรีเมียร์ลีก โดยเลือกไปที่คู่ระหว่างอาบดีนเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมอย่างเซลติก คู่นี้จะลงเตะกันในเวลา 18:30 น.ตามเวลาประเทศไทย ซึ่งจะแข่งกันที่สนามพิทโดรีสเตเดียม เรามาเริ่มกันที่เจ้าบ้านอเบอร์ดีนความพร้อมในวันนี้ ปัจจุบันอยู่ลำดับ 12 ของตารางคะแนน ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดจากทุกรายการ ชนะ 1 นัดเสมอ 1 นัด แพ้ 3 นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ 3 ประตู เสีย 10 ประตู วันนี้ทางด้านอเบอร์ดีนของกุนซือยิมมี่เทลิน ไม่มีรายงานนักเตะบาดเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามารบกวน ขุมกำลังหลักอยู่กันครบพร้อมลงสนาม นำโดยคูซินี่ฮิงกี้ที่จะยืนหน้าเป้าล่าประตู และมีอาดิล อัลชิเช่ มิดฟิลด์เลือดน้ำหอมวัย 23 ปี คอยสร้างสรรค์เกมรุกอยู่ข้างหลัง มาดูในส่วนของทางด้านทีมเยือนเซลติกกันบ้าง ความพร้อมในวันนี้ ปัจจุบันอยู่ลำดับ 3 ของตารางคะแนน ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดจากทุกรายการชนะ 3 นัดเสมอ 1 นัด แพ้ 1 นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ 9 ประตู เสีย 6 ประตู วันนี้ทางด้านเซลติกของกุนซือแบรนแดน โรเจอร์ ก็ไม่มีปัญหานักเตะบาดเจ็บหรือติดโทษแบนเพิ่มเติม นอกจากโชต้าปีกซ้ายวัย 25 ปี ที่บาดเจ็บยาวเพียงรายเดียว 3 ประสานแดนหน้าจะใช้ยังฮยอนยุน อดัมไอดา และไดเซนมาเอดะ ล่าตะไข่ตามสูตรเดิม ทัศนะของคู่นี้ในคู่นี้เคยพบกันมามากกว่า 10 นัด โดย 5 นัดหลังสุดคือ เจ้าบ้านอเบอร์ดีนชนะ0นัด เสมอ 2 นัด แพ้ 3 นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ 5 ประตู เสีย 15 ประตู เกมนี้มองว่าเซลติกน่าจะเน้นเต็มที่หลังจากเปิดฤดูกาลใหม่เก็บชัยชนะแบบหวุดหวิดในเกมแรก ฟอร์มและศักยภาพทีมยังเหนือกว่าอาบดีนอยู่พอสมควร โดยเจ้าถิ่นเพิ่งแพ้ฮาร์สในเกมล่าสุด และยังดูปรับจังหวะกันไม่ค่อยได้ ยิ่งเจอกันครั้งล่าสุดก็แพ้คาบ้านไปถึง 1-5 ทำให้โอกาสสูงมากที่ทีมเยือนจะบุกมาคว้าชัยแบบไม่ยากเย็นนัก เปอร์เซ็นต์ที่อเบอร์ดีนจะชนะอยู่ที่ 15%เปอร์เซ็นต์ที่เซลติกจะชนะอยู่ที่ 70%และผลที่คู่นี้จะออกมาเสมออยู่ที่ 15%จากการวิเคราะห์สามารถฟันธงได้ว่าอาบดีนเปิดบ้านแพ้เซลติกไปด้วยสกอร์ 1 ประตูต่อ 3 เรามาต่อกันในคู่ที่ 3 คู่สุดท้ายกันครับ โดยเราจะไปวิเคราะห์กันที่รายการพรีเมียร์ดัตโดยเลือกไปที่คู่ระหว่างอาแจ็คเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมอย่างเทลสตาร์คู่นี้จะลงเตะกันในเวลา1ทุ่มครึ่งตามเวลาประเทศไทย ซึ่งจะแข่งกันที่สนามโยฮันครายฟ์อารีนา เรามาเริ่มกันที่เจ้าบ้านอาแจ็คความพร้อมในวันนี้ปัจจุบันอยู่ลำดับ 2 ของตารางคะแนน ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดจากทุกรายการชนะ 3 นัดเสมอ 1 นัด แพ้ 1 นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ 12 ประตูเสีย 9 ประตู วันนี้ทั้งนั้นอาแจ็คภายใต้การคุมทีมของจอห์นไฮติงกาสภาพความพร้อมถือว่ามีการเปลี่ยนแปลงพอสมควร เพราะเสียผู้เล่นสำคัญไปหลายราย ทั้งจอเรลฮาโต คาร์ลอสฟอป บอนนาโซซา ยาคอบเมดิต คริสเตียน ฮิลินสัน จอร์แดน เฮนเดอร์สัน เจ เกาเตอร์ และคริสเตียน ราสมุเซน แต่ก็เสริมทัพเข้ามาใหม่อย่างวีทิสลาฟ ยารอส จากลิเวอร์พูล ออสการ์ กลุก และลาอูโมโร เพื่อเติมความแข็งแกร่ง เกมนี้แดนกลางจะมีเดวี่คลาเซนกับสเตเฟนเบิร์กเฮาส์ปั้นเกมไบอันบรอบบี้ในการล่าตะข่าย มาดูในส่วนของทั้งด้านทีมเยือนเทลสตาร์กันบ้าง ความพร้อมในวันนี้ปัจจุบันอยู่ลำดับ 7 ของตารางคะแนนในดิวิชั่น 2 ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดจากทุกรายการชนะ 3 นัด เสมอ 1 นัด แพ้ 1 นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ 8 ประตู เสีย 9 ประตู วันนี้ทางด้านเทลสตาร์ทีมน้องใหม่ที่คุมโดยแอนโทนี คอเรีย เสริมทัพหนักพอสมควร มีทั้งเนวิล โอกิดี เอ็นวันโก ที่ยืมจากอิลเทค ดันไรซีเกอร์ มิลานโซเนเวล ไนเจน โอกิดี เอ็นวันโก และแพทริก บราวเวอร์ เพื่อเพิ่มศักยภาพของทีม แดนกลางนำโดยนิวโรเซนกับเรยานคูบินีคอยปั้นเกมให้หัวหักดาวรุ่งวัย 20 ปี อย่างเซบาสเตียน ฮาเกดอนลงลาดตะถ่าย ทัศนะของคู่นี้ในคู่นี้เคยพบกันมา 2 นัด ผลคือเจ้าบ้านอาแจ็คชนะ 2 นัด เสมอ 0 นัด แพ้ 0 นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ 6 ประตูเสีย 2 ประตู อาแจ็คห่างจากแชมป์ลีกมา 3 ฤดูกาลติด แถมอยู่ในช่วงสร้างทีมใหม่ แต่การได้ไฮติงก้ากลับมาน่าจะช่วยยกระดับได้เยอะ เกมนี้เป็นนัดเปิดสนามเจอกับทีมน้องใหม่อย่างเทลสตาร์ถือว่ามีโอกาสเก็บชัยสูงมาก เพราะคุณภาพและประสบการณ์เหนือกว่าหลายขุม มองแล้วน่าจะเปิดบ้านกดดันตั้งแต่ต้นเกม และปิดจ็อบได้แบบขาดลอย เปอร์เซ็นต์ที่อาแจ็คจะชนะอยู่ที่ 75%เปอร์เซ็นต์ที่เทลสตาร์จะชนะอยู่ที่ 10%และผลที่คู่นี้จะออกมาเสมออยู่ที่ 5%จากการวิเคราะห์สามารถฟันธงได้ว่าอาแจ็กเปิดบ้านชนะเทลสตาร์ไป ด้วยสกอร์ 3-0
แล้วเพื่อนๆคิดว่าคู่นี้ทีมไหนจะเป็นผู้ชนะ สกอร์เท่าไหร่ พิมพ์คอมเมนต์กันมาได้นะครับ จะได้เป็นแนวทางให้ท่านอื่นด้วย และสุดท้ายขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมวิดีโอนี้จนจบนะครับ หวังว่าการวิเคราะห์ของเราจะช่วยให้คุณมีข้อมูลในการตัดสินใจได้ดีขึ้นสำหรับใครที่ชอบเนื้อหาของเรา อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และแชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนๆด้วยนะครับ เพื่อให้พวกเขาได้รับข้อมูลดีๆ จากช่อง AI วิเคราะห์บอลและพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าครับ สวัสดีครับ